ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ มาดามแพรนายก ไอแพด มาดามแพรแพทองธารชินวัตรถ้าหากเป็นลูกสาวชาวบ้านทั่วไปต้องถือว่าเป็นเด็กน่าสงสาร ที่น่าสงสารก็เพราะยังไม่ประสีประสาอะไรก็ถูกคนเป็นพ่อจับมาใช้งานเสียแล้ว คนเป็นพ่อก็อำมหิตผิดมนุษย์ เมื่อหมดหนทางที่จะหาใครมาใช้งานก็หันไปคว้าลูกสาวในไส้ของตนที่ยังไม่พร้อมด้วยประการทั้งปวงมาแทน ส่วนลูกสาวก็นึกว่าพ่อของตนรักใคร่เอ็นดูอยากให้ได้ดิบได้ดี จะทำงานได้หรือไม่ได้หาใช่เรื่องสำคัญ เพราะอย่างไรก็ยังมีพ่ออยู่ข้างหลังและมีข้าทาสบริวารของพ่อคอยสนองงานรับใช้ มาดามแพรในทุกวันนี้จึงเปรียบเหมือนมะม่วงบ่มแก๊ส ไม่ได้สุกงอมตามธรรมชาติขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ได้ก็เพราะพ่อจัดให้ผ่านโลกมาน้อยขาดความรู้ความสามารถอ่อนด้อยประสบการณ์ และคิดอะไรเองหรือทำอะไรเองไม่เป็น ซึ่งไม่ต่างจากคุณหนูลูกสาวของคนมีเงิน ประเภทคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด ขนาดว่าแม้แต่ชื่อยังต้องแพทองธารเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าอยู่ในมหาสุวรรณสมุทร ในความเป็นคุณหนูลูกคนรวยประเภทมะม่วงบ่มแก๊สนั้น มักจะมีนิสัยที่เอาแต่ใจตนเองไม่ยอมใครไม่ฟังเสียงใครใครว่าอะไรไม่ได้ต้องย้อนกลับหรือไม่ก็เถียงคอเป็นเอ็น คนประเภทนี้สังคมไทยให้คำนิยามว่าเป็นพวกแม่ค้าปากตลาด ถ้าใช้จินตนาการเหมือนที่นายภูมิธรรมเวชยชัยชอบเบรกนักข่าวและโต้คนที่เห็นต่างว่าอย่าใช้จินตนาการ ก็จะเห็นภาพแม่ค้ายืนเท้าเอวอยู่กลางตลาด ชนิดที่ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนทั้งสิ้น สำหรับมาดามแพรเวลานี้เธอยังแยกไม่ออกระหว่างความเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยกับความเป็นลูกสาวของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ หรือความเป็นภรรยาของสามีและเป็นมารดาของบุตรสาวบุตรชายสองคนที่อยู่ในโลกของครอบครัวตระกูลชินวัตร คุณหนูอุ๊งอิ๊งหรือมาดามแพรคงลืมไปว่า ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นนอกจากจะเป็นผู้นำสูงสุดในฝ่ายบริหารของประเทศนี้แล้ว ก็ยังคงเป็นบุคคลสาธารณะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Public Figures ในนิยามของบุคคลสาธารณะ ซึ่งประกอบไปด้วยอาทินักการเมือง ศิลปิน ดารา นักร้อง นักแสดงหรือนักกีฬา ซึ่งเป็นบุคคลผู้มีชื่อเสียง และอยู่ในความสนใจหรืออยู่ในสายตาของสาธารณชนทั่วไปนั้น จัดว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่ยืนอยู่กลางแจ้ง หรือยืนอยู่บนเวทีที่มีไฟสปอตไลท์ฉายส่อง ดังนั้นแน่นอนว่าทุกความเคลื่อนไหวย่อมต้องอยู่ในสายตาของประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะอยู่ในสายตาของสื่อที่เป็นตัวกลางในการเสนอข่าว จะเรียกว่าเป็นกระจกคอยสะท้อนภาพก็ได้เช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น คนที่เป็นบุคคลสาธารณะจะต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะพูดจะทำหรือแม้แต่การแต่งเนื้อแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผมก็ไม่คลาดสายตาของคนที่จับจ้องมองดูอยู่ ว่าเหมาะสมถูกกาลเทศะหรือไม่ บรรดาแพรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ได้ หรือแม้แต่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คนทั่วไปรู้อยู่เต็มอกว่า ถ้าหากเธอไม่ใช่ลูกสาวของทักษิณชินวัตร เพียงแค่ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่เธอมีชีวิตมาจนถึงวัย สามสิบแปด ปี ไม่มีทางที่จะก้าวขึ้นมาสู่จุดสูงสุดนี้ได้ โดยเฉพาะการเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าคุณหนูอุ๊งอิ๊งไม่ใช่ลูกสาวของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณที่เป็นทั้งเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริง และเป็นผู้ทรงอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญเหนือกฎหมายของบ้านเมือง ในระบบการเมืองที่พิกลพิการอยู่ในเวลานี้ ต่อให้ตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ ไม่ว่าจะกี่ชาติต่อกี่ชาติก็เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ การที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องการใช้ iPad กับบทบาทความเป็นนายกรัฐมนตรีในเวทีโลก จากการประชุมสุดยอดผู้นำ เอ ซี ดี ที่กรุงโดฮา รัฐกาตาร์ เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในที่ประชุมใหญ่ที่เธอเปิดอ่าน iPad อ่านนั้น ไม่มีใครเขาติดใจอะไร ซึ่งก็เป็นไปตามที่เธอชี้แจงในอิงชินวัตรา Forever เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากกลับจากกาตาร์ว่า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ รบกวนดูข่าวบวกข้อมูลเยอะๆนะคะ เวลาประชุมแบบนี้ทั่วโลกเขาอ่านกันค่ะ มันเป็น commitment เป็นสิ่งที่ต้องบันทึกค่า อ่านกันทุกคน ตั้งแต่ชีคถึง minister เลยค่ะ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูเนาะ ถ้าเป็น bilateral ส่วนใหญ่จะจดหัวข้อไป แล้วก็พูดคุยกันแบบไม่ต้องอ่าน จะเกิดการสร้าง connection ที่ดีค่ะ เปิดใจกว้างๆ ลองให้โอกาสตัวเอง ลดอคติลงจะมีความสุขขึ้นค่ะ แต่ที่คนไทยและในสังคมออนไลน์เขาติดใจและวิพากษ์วิจารณ์กันนั้น เป็นเพราะเห็นภาพข่าวที่มาดามแพรประชุมหารือแบบทวิภาคีหรือ bilateral กับนายมัสอูด ปาเซกิยาน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ซึ่งเธอก้มหน้าก้มตาอ่าน iPad โดยไม่เงยหน้าขึ้นมามองคู่สนทนาแม้แต่วินาทีเดียว ถึงขนาดประธานาธิบดีอิหร่านยังต้องใช้นิ้วจิ้มไปที่ขมับของตนระหว่างฟังมาดามแพรท่องบทตามโพย เป็นภาพขัดแย้งกับที่มาดามแพรออกตัวว่า ถ้าเป็น bilateral ส่วนใหญ่จะจดหัวข้อไป แล้วก็พูดคุยกันแบบไม่ต้องอ่าน จะเกิดการสร้าง connection ที่ดีค่ะ และเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมวานนี้ มาดามแพรก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้กับสื่อที่ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้ง ซึ่งก็ยังใช้ท่าทีเดิม แต่ว่าเถียงคอเป็นเอ็นแบบไม่ยอมลดลาวาศอก เหมือนหางเสียงด้อยค่าคนที่เขียนโพสต์ลงใน ไอ จี และ เฟซบุ๊ก ก็ไม่ผิดนัก ซึ่งเธอนั่นแหละจะต้องจำคำของตนให้ขึ้นใจว่า เปิดใจกว้างๆ ลองให้โอกาสตัวเอง ลดอคติลงจะมีความสุขขึ้น ตราบใดที่คุณหนูอุ๊งอิ๊ง ซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะ ยังไม่ยอมเปิดใจให้กว้าง หรือลดอคติของตนลง มันก็จะมีแต่กระแสลบพอกพูนขึ้นเป็นทวี และยิ่งจะต้องชอกช้ำเสียใจหนักขึ้นไปอีก เพราะเป็นนายกรัฐมนตรีคุณหนูที่ไม่ผ่านโปร รุ่งเรืองปรีชากุล ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty